สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมBattle Cat นะครับผม ซึ่งเอ้ยแป๊บนึงนะ นี่มีลอตเตอรี่แมวขูดด้วย มาก็จะมาเอ้ยหยุดพูดดิ มาเราก็จะ ลอตเตอรี่นะครับ ผมซึ่งผมจะเลือกไปตรงกลาง นี่ได้100อาหารแมวโดนเกลียนผมโดนเกลียนแล้วพี่ ทุกคนก็อย่าเลือกตรงกลางนะ รู้สึกเหมือนเล่นตรงกลางแล้วจะโดนเกลียนเลย ซึ่งเราจะไปที่กาชาแมวทำมันดูกันนะครับ แล้วจะมาสุ่มแบบปกตินะ ถ้าได้ Uber เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะ แต่มันไม่มีวันได้หรอกครับในนะ มันไม่มีคำว่า Uber ครับ พักใช้ เลเวลจะ20แล้วเนี่ยน่าจะเก็บตังค์ได้เยอะไม่ก็เพิ่มความเร็วตังค์เลยแหละ มาเราก็จะมาสุ่มกาชาแลนะครับ ซึ่งเราก็จะสุ่มเป็นแพ็คนี้นะ Dark Hero นะครับ น่าจะ Dark Hero แหละ สุ่มไปได้ตัวแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนักร้อง ตัวนักร้องนี่มันเปลี่ยนเป็น XP โซมิก สุ่มให้หมดนะครับ แล้วก็จะมาสุ่มกันนะ บาทหลวงมาเลย ไม่ จะเป็นได้แค่ XP ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็นภารกิจแล้วกัน อุ้ย ให้ลองดิ เพิ่มความเร็ว แค่นั้นแหละ ดินแดนฮาโฮซัง มา ตังเริ่มต้นมามันให้เยอะมากเลย คือปล่อยแมวน้อยตัวนี้เอาไปจบละ ก็คือ นี่ สบายมาก ก็ปล่อยบากิออกไปเป็นตัวตีเร็วนะ ตัวพุ่งอ่ะ ผมใส่มาแต่พวกตัวตีเร็วนั้นเลย ทุบสองไททันนี่ก็เอาลงครับ แต่ข้อเสียคือ cooldown มันนาน แล้วก็ราคาแพงครับ ราคา 2,200 เนี่ย ถ้าเป็นในด่านที่มัน แบบเล่นยากๆหน่อย มันก็ให้มันคูณอาหารที่มันคูณตังเราเพิ่มแบบ ซื้อแบบราคาซื้อมันจะเพิ่มคูณ2อ่ะ มันก็จะเพิ่มเป็น ประมาณ 2,200 อ่ะ มาต่อผมอยากได้ไอ้นี่โอ้ อะไรเนี่ย ไปตอนที่2 อะไรวะ นี่มันอะไรวะ วางแค่ตัวนั้นออกมาก็น่าจะร้องออกมาครับพวกมันนะครับ มา ออกมาจากบ้านเจ้าซะ ออกมาแล้วนี่พวกแมวขี้ขลาด ส่งหมา ส่งออกไป หน่วยรบพิเศษ ว่าแหละ โอ้ย ตายง่าย โอ้ยอย่าบอกนะว่าแพ้ แพ้แน่เลย โอ้ยแพ้แน่เลย ป้า ไม่นะ ยอมแพ้ก่อน รับไม่ได้ โอ้ no ผมแพ้แล้ว ก็น่าจะมีแค่นี้ครับ คลิปเนี้ย คลิปสั้นมากเลย ไม่รู้ทำอะไรดี